เกิดวันศุกร์นะครับนะฮะ ใครที่เกิดวันศุกร์นะครับต้องไม่มีกาลกินีเหล่านี้นะครับกาลกินีเหล่านี้ก็ได้แก่ยอยักษ์นะครับ รอเรือนะครับลอลิงนะครับและวอแหวนนะครับอีกครั้งนะยอยักษ์ รอเรือลอลิงและวอแหวนครับอ่าอันนี้ไม่ควรจะมีเลยนะครับถ้ามีเมื่อไหร่คือควรจะเปลี่ยนชื่อทันทีสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะแต่ชื่อของพี่น้อยนายิกาเนี่ยนอนหนูไม่มีครับสระ ไม่มีเอ้ยไม่ใช่ยอยักษ์ไม่มีครับขอโทษอ้อยอยักษ์มีหนึ่งตัวกาลากินีโอ้คำว่ายินะครับ กาลากินีหนึ่งตัวเลยพี่น้อยนะเจอยอยักษ์หนึ่งตัวนะครับพี่น้อยนายิกานะวันศุกร์นะเพราะเกิดวันศุกร์นะครับไม่ควรจะมีกาลากินีนะพี่น้อยนายิกาวันศุกร์แน่นะแน่นะ มีหน้าล่ะถึงเจอความเอาเปรียบอ่ะโอเคยอยักษ์เป็นกาลากินีนะพี่น้อยนะถ้ามีโอกาสเปลี่ยนนะครับอ่ะรอเรือนายิกาไม่มีนะครับลอลิงนายิกาไม่มีนะครับและวอแหวนไม่มีนะฮะเบื้องต้นนะครับพี่น้อยนายิกาชื่อนายิกานะครับวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ชัวร์นะพี่นะถ้าเป็นวันศุกร์นะครับมีกาลากินีคือยอยักษ์เพราะฉะนั้นชื่อนี้ไม่ควรใช้นะครับเพราะใช้ทีไรก็จะมีมีการเสียเปรียบทุกทีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะพี่น้อยนายิกาเปลี่ยนดีที่สุดครับอืม มาสำหรับพี่น้อยนายิกานะครับก็เป็นคนที่เอ่อ มีความรับผิดชอบสูงทำอะไรไว้ก็แล้วแต่เนี่ยก็จะรับผิดชอบในสิ่งนั้นนะครับไม่เคยหนีไม่เคยทิ้งนะครับเป็นคนที่ถ้าคิดจะรับผิดชอบสิ่งใดแล้วก็จะช่วยให้ถึงที่สุดไม่เคยปล่อยไว้กลางคันหรือไม่ไม่ได้ทำอะไรให้มันแบบแย่ในระหว่างที่เรารับปากใครไว้แล้วนะครับเป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่ดีมากๆมุ่งมั่นนะเราก็เป็นคนมีความขยันขันแข็งมีความมุมานะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในสิ่งที่เราอยากได้นะครับเป็นคนที่มองอะไรบนโลกใบนี้แล้วสามารถเก็บมาเป็นแรงจูงใจได้เช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในโลกออนไลน์ฟังใครแล้วรู้สึกมีแรงจูงใจนะฮะรวมไปถึงนะครับเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เวลาเห็นใครอะไรแล้วสามารถนำมาเป็นต่อยอดในแบบฉบับของเราได้เป็นตัวของตัวเองได้นำความคิดเหล่านั้นมาใช้ให้กับตัวของเราเนี่ยเป็นคนที่มองโลกรอบตัวแล้วเป็นแรงผลักดันได้ดีเลยเป็นคนมองพลังบวกพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าชื่อนี้นายิกาเหนื่อย เพราะต้องรับผิดชอบเยอะมากครับบางอย่างบางสิ่งเราก็ไม่ได้อยากจะรับผิดชอบแต่เมื่อสงสารและเห็นอกเห็นใจพี่น้อยนายิกาก็จะรับผิดชอบต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะครับ จริงไหมครับพี่น้อยนายิกาเป็นอย่างนั้นไหมครับเป็นอย่างนั้นไหม นะต่อไปนะครับนะสะอ่า จะบอกสระอาต่อไปนะครับนะพี่น้อยนายิกานะครับก็ในเรื่องของถ้ามีแฟนนะ ถ้ามีแฟนนะเออดูก่อนถ้ามีแฟนนะ ถ้ามีแฟนก็จะได้แฟนคนที่อาจจะ มีอายุหน่อย <laughs> นะจะได้แฟนคนที่มีอายุหน่อยนะครับนะตามชื่อนายิกาจะไม่ได้คนที่แบบอายุน้อยกว่าเนาะเนี่ยอาจจะเป็นอายุที่มากกว่านะครับเท่ากันยังยังยังนิดนึงเลยนะเพราะจากชื่อนายิกามันส่งเสริมให้แฟนของเรามีอายุมากกว่านะครับแล้วก็จะได้คนที่แบบเหมือนกับเข้าใจในโลกเข้าใจในชีวิตไม่ต่างจากพี่น้อยเลยเพราะฉะนั้นลักษณะของเนื้อคู่ของพี่น้อยนะมีสองอย่างที่มันขึ้นไว้นะครับถ้าไม่โสดตลอดไปก็จะมีแฟนคนที่อายุมากกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นแฟนที่อายุน้อยกว่ามักจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จแล้วส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเราคิดจริงจังด้วยตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยบอกได้เลยนะครับพี่น้อยนายิกาก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเจอคนที่เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับก็จะค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับเนาะเอ่อปลงเป็นเย็นได้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติเชื้อชาติไหนก็จะเข้าใจในชีวิตและเขาเองก็จะทำให้พี่น้อยนายิกานั้นเข้าใจในชีวิตด้วยนะและรวมไปถึงนะครับเขาก็อาจจะดูแลในเรื่องของสุขภาพการทานอาหารการอยู่การใช้ชีวิตนะว่าเป็นอย่างไรซึ่งมันก็ตรงท้ายกับพี่น้อยที่แบบเวลาจะทานอะไรจะดูอะไรไอ้นั่นดีไอ้นี่ไม่ดีพี่น้อยจะศึกษาก่อนซึ่งลักษณะของคุณแฟนจะเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันขึ้นมาสองอย่างหมอเบิ้ลไม่กล้าทายว่า หมอเบิ้ลไม่กล้าทายว่าเอ่อ ไม่กล้าทายว่าอะไรล่ะ ไม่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 กล้าทายว่าเป็นคนที่ลักษณะที่เรียกว่าจะมีอยู่จริงๆหรือว่าอาจจะโสดตลอดชีวิตประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะอืมต่อไปนะครับลูกหลานบริวารนะครับลูกหลานบริวารนะครับนะ โอเคในส่วนของลูกหลานบริวารนะครับนะในส่วนของลูกหลานบริวารนะครับก็ พี่น้อยเป็นคนใส่ใจลูกหลานนะครับหรือว่าน้องอย่างเงี้ยว่าเป็นห่วงเขาว่าอย่าไปคิดมากเป็นคนให้คำปรึกษาที่ดีคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยให้ ให้แง่คิดทำให้เขาปลงหรือให้พลังบวกนะฮะอย่างพี่น้อยให้กำลังใจพี่จ๋าอย่างเงี้ยเอออย่าคิดมากนะอย่าไปอะไรนะลักษณะแบบนี้เสมอๆครับก็จะเป็นคนที่ คอยให้กำลังใจน้องแต่ในขณะเดียวกันนะครับนะในขณะเดียวกันนะครับก็ตัวพี่จ๋าเองก็อาจจะเป็นห่วงพี่น้อยในเรื่องของเกี่ยวข้องกับ การใช้ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงอยู่ยังไงอะไรแบบนี้จะคอยห่วงถึงน้องชายด้วยนะครับนะก็อาจจะมีความเป็นห่วงเราในเรื่องลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่าในส่วนของบริวารเนี่ยนะครับนะพี่น้อยนายิกาเนาะก็จะเจอในเรื่องของ พิษด้วยพิษของบริวารคือให้ระมัดระวังคนที่อายุน้อยกว่าตลอดชีวิตนี้ถ้าพี่น้อยนายิกายังใช้คำว่านายิกาอยู่เป็นชื่อจริงนะฮะบริวารจะนำพิษมาให้เพราะฉะนั้น ลูกของป้าลูกของน้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะแบบไม่เอาไม่เอาเราเลยอ่ะแต่คนไหนที่สนิทกับเราคนไหนที่แบบอยู่ใกล้ชิดกับเราเข้าใจเราก็โอเคอย่างน้องชายเนี่ยถามว่าสนิทไหมใช่แต่พอถึงเวลาเขาก็กลายเป็นคนหนึ่งที่อาจจะทำปัญหาให้เราได้แม้กระทั่งพี่จ๋าเองเวลาเครียดขึ้นมาก็เอาไม่อยู่อ่ะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นในส่วนของบริวารอาจจะเจอบริวารทั้ง ดีกระหย่อมหนึ่งแล้วก็ไม่ดีเยอะกว่าเท่านั้นเองฮะเพราะฉะนั้นระมัดระวังจากนี้ไปถ้าพี่น้อยนายิกามีลูกน้องเนาะไปอยู่ร้านนวดสมมติเปิดร้านนวดขึ้นมาเองแล้วมีลูกน้องระวังลูกน้องให้ดีๆลูกน้องขี่ช้างนะหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าจะนำพาเรื่องราวที่ไม่ดีนะครับนอกจากลูกนอกจากหลานนอกจากน้องแล้วก็ลูกน้องด้วยต้องระมัดระวังรวมถึงคนรักด้วยนะพี่น้อยนายิกาคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะนำพาให้พี่น้อยนั้นไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องบริวารอย่าไว้ใจบริวารเด็ดขาดโดยเฉพาะพี่น้อยมีร้านอย่างเงี้ยถ้ามีลูกน้องนวดอย่างเงี้ยแล้วพี่น้อยนายิกาแบบไว้ใจเขาในเรื่องของการเก็บตังค์หรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อเขาเก่งเขาไปแน่ครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของบริวารและลูกน้องมันไม่ค่อยดีนะครับอืม ต่อไปในส่วนของผู้ใหญ่นะฮะในส่วนของผู้ใหญ่นะครับอ่าส่วนใหญ่นะครับผู้ใหญ่เนาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับเราก็เกรงใจท่านนะเป็นห่วงท่านนะตอนที่ท่านแบบว่ากำลังสาวๆหนุ่มๆทั้งคู่ก็ค่อนข้างจะมีคนรู้จักเยอะหรือมีคนที่ ให้ความเคารพให้ความยำเกรงนะกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเสมอซึ่งเราก็จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เรารู้จักคนเยอะหรือว่าคนนับถือคุณพ่อคุณแม่เราเยอะสมัยก่อนจนปัจจุบันก็ยังมีคนนับถืออยู่นะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างที่จะมีบารมีที่ค่อนข้างจะ แผ่ไปให้กับญาติพี่น้องคนรู้จักนะครับชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะรู้จักคุณพ่อคุณแม่ดีแล้วก็ขอความช่วยเหลืออะไรคุณพ่อคุณแม่ก็มาจะให้ความช่วยเหลือที่ดีเสมอครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของผู้ใหญ่นะหรือว่า ในเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ตระกูลของพี่น้อยนายิกาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนแข็งหมดเลยครับจะเป็นคนไม่อ่อนโยนนะครับยอมหักไม่ยอมงอทั้งสิ้นเวลาดีจะรักเรามากๆครับในเรื่องของผู้ใหญ่เวลาดีเขาจะรักเราและปกป้องกลางปีกปกป้องเราเลยครับพี่น้อยนายิกาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคเขาก็ยอมหักเลยครับเลิกเป็นเลิกนะครับญาติยอมหักได้แบบนี้เลยครับตระกูลนี้ไม่ว่าจะเป็นตระกูลทางคุณพ่อหรือตระกูลทางคุณแม่ก็จะเป็นคนแบบนี้นะครับรักคือรักหัวปักหัวปั๊มเลยแต่ถ้าเกลียดหรือว่าไม่ชอบยอมเลิกที่จะเป็นญาติพี่น้องกันเขาก็ยอมครับอ่าประมาณนั้นครับสุดท้ายในส่วนของเพื่อนสนิทหรือว่าสังคมที่ดีนะครับนะฮะ ก็จะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นสังคมเมืองนอกสังคมเมืองไทยส่วนใหญ่ก็จะคุยกันในเรื่องของใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตมาถึงอายุป่านนี้แล้วจะเป็นยังไงเราจะต้องคิดบวกยังไงเราจะต้องไปอยู่ในสภาพจิตใจแบบไหนเราก็ปลงเปล่งปลงเป็นเย็นได้เข้าใจชีวิตเข้าใจโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงพี่น้อยคุยกับใครพี่น้อยก็จะรู้สึกว่าเข้าใจโลกนะเวลาคุยกับคนรู้จักไม่รู้จักเออป่านนี้แล้วอายุเยอะแล้วพี่จะยังไงแล้วก็คิดบวกไปลักษณะแบบนี้พอท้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 อก็จะคิดขึ้นมาได้เป็นพลังบวกหรือส่วนใหญ่ก็จะเจอคนที่ให้กำลังใจพี่น้อยนายิกาเยอะครับในเรื่องของสุขภาพกำลังใจอะไรแบบนั้นนะฮะนะรวมไปถึงนะฮะในเรื่องของการความเป็นอยู่อะไรควรทานอะไรไม่ควรทานอะไรควรกินไม่ควรกินจะลักษณะเป็นแบบนี้ครับอ่า ภาพรวมของพี่น้อยนายิกานะครับภาพรวมของพี่น้อยนายิกาเนาะ ก็หนึ่งเลยครับควรเปลี่ยนเพราะว่ามีในเรื่องของเอ่อกาลกินีครับแล้วก็อันที่สองชื่อเนี้ยครับทำให้พี่ท้อบ่อยมากๆเหงา เยอะมากๆครับเนี่ยแล้วก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ส่งเสริมเรื่องความรักไม่ค่อยสวยถ้าเปลี่ยนแล้วหมอเบิ้ลเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้ครับนะฮะอ่ะภาพรวมก็ถ้าเปลี่ยนได้ดีครับอ่าโอเค